Mafu and Ghani. Scientists have discovered a new species of frog in the Amazon rainforest. The frog is small and brightly colored with blue and orange markings. The discovery was made during a research expedition in a remote part of the rainforest. The scientists named the frog Blue Orange Frog and said it is unique to the area. The discovery of new species is important because it helps scientists understand the diversity of life on our planet and how to protect it. คำคำแปลนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบกบสายพันธุ์ใหม่ในป่าดงดิบอเมซอน มันตัวเล็กและมีสีสารสดใสตัวมีลายสีน้ำเงินและสีส้มพวกเขาค้นพบมันระหว่างที่กำลังทำการวิจัยสำรวจพื้นที่ที่ห่างไกลของป่าอเมซอนนักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อให้มันว่ากบน้ำเงินส้มและให้ข้อมูลว่าจะ พบกบสายพัน์ธุนี้ได้ในเฉพาะพื้นที่นี้เท่านั้นการค้นพบสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่นั้นสำคัญมากเพราะมันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราและสามารถช่วยปกป้องมันไว้ได้บายบาย